ป่าแห่งนี้นี่อุดมสมบูรณ์มากๆเลย ผมเห็นเหมือนน่าจะเป็นนกเงือกนะพี่นะประมาณฝูงหนึ่งนะ หน้าผูกคอตายมากพี่ ไม่ใช่นะ <laughs> ไม่ใช่ เมื่อผมพูดอะไรไปเนี่ยแต่ว่าผมดูแล้วแบบดูทรงแล้วแบบมันน่ากลัวพี่พี่ดูกิ่งก้านที่มันแผ่ขยายไปดิ จับดีๆจับดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวจับดีๆเดี๋ยวมันตก
เอาปะ
ค่อยๆลงค่อยๆลง มันกลัวมันกลัว สวัสดีนะครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับผมช่อง Gx Too กันอีกแล้วนะครับผม นะก็พี่ๆก็น่าจะได้เห็นคลิปที่ผมลงไปแล้วนะ ที่ผมนำไอ้แดงเนี่ยให้มันมาอยู่บ้านผมประมาณ สองสาม คืนได้แล้วนะครับ เนาะก็มีอยู่สองคืนที่มันเนี่ยขโมยไก่กินนะครับพี่ๆนะผมก็บอกมันตั้งแต่คืนแรกแล้วว่าห้ามทำ นะคนในครอบครัวผมเนี่ยก็กลัวนะครับ เนาะ แล้ววันนี้ผมตัดสินใจเด็ดขาดแล้วนะว่าจะพายแดงเนี่ยกลับไปอยู่ เอ่อที่เดิมที่บ้านร้างของมันนะให้มันกลับไปดูแลหมาด้วยนะครับ เนาะผมก็เคยถามกับมันเรื่องนี้นะว่าหมาอยู่กันเองเนี่ยหมามันจะกินอะไรไอ้แดงมันก็บอกว่าหมามันเอาตัวรอดเองได้มันหากินเองได้นะครับ แล้ววันนี้ก็ตัดสินใจพายแดง กลับไป ให้มันกลับไปอยู่ที่บ้านร้างของมัน เราอาจจะต้องใช้เวลาเดินทางสักสองคืนนะครับพี่ๆอาจจะสองคืนหรือสามคืนนั่นแหละนะเดี๋ยวก็มารอรอดูกันแล้วก็ผมตั้งใจจะกลับไป เอ่อไอจุดที่ท่านฤาษี ไม่ใช่ฤาษีดีพราหมณ์อยู่ด้วยนะครับผมนะว่าจะทำกับข้าวทำอาหารไปถวายท่านพราหมณ์อีกครั้งหนึ่งนะถ้าครั้งนี้เรามีโอกาสได้เจอเขา แล้วเดี๋ยวพร้อมลุยกันดีกว่า แดงพร้อมลุยนะ
ไม่พร้อมปะ
ฮะ
ไม่พร้อม
ไม่พร้อม
ใช่ปะ
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากกลับไป
ไม่อยากกลับไป
เหงา
เหงา
ไม่มีคนอยู่ปะ
อยู่คนเดียวไม่มีเพื่อนอยู่มึงเหงา
ใช่
อืม ไปเถอะเดี๋ยวป้าเอามึงกลับไปส่งเลยว่ะ
เหงาปะเหงา
โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเราพร้อมเดินทางกันดีกว่า ต้องบอกพี่เพื่อนๆว่า เราอยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมนะนี่มันเป็นป่ากาญจนบุรีนะพี่นะ ใช่ผมก็ขับรถจอดไว้ที่หมู่บ้านแล้วก็ เอ่อเดินทางเข้ามาในป่ากับเจ้าแดงกันสองคน นะผมก็จำเส้นทางไม่ค่อยได้หรอกนะพี่นะ แต่ไอ้แดงมันน่าจะจำทางกลับบ้านมันได้แหละ ไปแดงหาทางที่มันอันนี้ไปดิ ทางที่มันโล่งๆหน่อยไปไป เหมือนว่าฝนเนี่ยจะเพิ่งตกลงมาด้วยนะครับ แดงมึงมาหาป้าทางนี้มามึงพาป้าเดินทางลกจริง นะเมื่อคืนนะฝนเพิ่งตกลงมานะครับพี่ๆดูสังเกตดูพื้นนะ พื้นจะชุ่มฉ่ำนะครับผม นี่น่าจะเป็นร่องรอยของไก่ป่านะ ใช่ไหมแดง
ใช่ปะ
สังเกตตรงนี้มันจะเป็นเนินนะ เห็นไหมพี่ มันจะเป็นเนินตรงนี้หนึ่งชั้นตรงนี้เป็นเนินหนึ่งชั้นแล้วก็ข้างบนอีกหนึ่งชั้น มันคล้ายๆกับเขาพระวิหารนะพี่เข้าใจปะ ไอ้ตรงนี้เราผมคิดว่าเราอาจจะมาถึงไอ้สถานที่ที่ เอ่อผมผมพบกับ ซากปรักหักพังของเมืองร้างสมัยก่อนแล้วนะครับพี่พี่ เนาะเนี่ยมันจะมีฐานอยู่ข้างบนและข้างบนเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยสิ่งก่อสร้างนะครับผมเหมือนเป็นอารยธรรมโบราณเก่าก่อน ไปเดี๋ยวก่อนจากนี้เราจะแวะขึ้นไปดูสิ่งก่อสร้างที่มันผุพังให้พี่ๆดูกันสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็เราจะได้เดินกลับเข้าเส้นทางกันต่อ ไปแดงเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนี้ไปถ่ายให้พี่ๆดูหน่อย ไอ้ครั้งที่แล้วอ่ะผมยังถ่ายให้พี่ๆดูไม่หมดเลยนะที่ผมต้องแบกไอ้แดงกลับมาด้วย ยังถ่ายให้ดูยังไม่ครบทุกซอกทุกมุมไงทุกมุมไง อู้ระวังนะ ในกระเป๋าก็ไม่ได้หนักอะไรมากนะพี่นะก็มีเปลของผม มีพวกอาหารแห้ง มีหม้อหุงข้าว มี
ป้าลงมากเลย
ขวดน้ำรกมากเลยเหรอแดง
ป้า
โอ้ โหรกจริงพี่รกจริงๆพี่ดูดิ มันจะเป็นเข่าลงไปข้างล่างแบบนี้นะครับผม รกจริงๆเดี๋ยวเราจะต้องหาเอาสิ่งก่อสร้างที่เราเคยเจอกันครั้งนั้นดิ เดี๋ยวลุยเข้าไปในลุยเข้าไปเลย แดงลุยเข้าไปเลยลุยลุยเข้าไปแล้วอ้อมไปฝั่งนู้น มันอาจจะอยู่ประมาณตรงนู้นนะที่เราเจอกันวันนั้นนะ
น้ำเกี่ยวป้า
อะไรนะ
น้ำเกี่ยว
หนามเกี่ยว
ใกล้ป้า
มึงนี่เดินชักช้าเหลือเกินแผลแผลหายเจ็บดียัง
ไม่ มันไม่ค่อยดีป้า
ยังไม่ค่อยดีเหรอ
ป้า
พร้อมลุย ไปไปนั่ง โอ้โหพี่หนาม โอ้โหหนามแทงตา นั่นแหละเราก็ล้อเข้าขวาไปเลยฝั่งนู้นปาว่าน่าจะถึงละ เดี๋ยวเราจะพาพี่ๆถ่ายดูอารยธรรมโบราณกันก่อนแล้วก็ เดี๋ยวจะกลับเข้าเส้นทางกันละ โอ้ทุกคนครับเอ่อข้างๆข้างๆเอ่อสถานที่สิ่งก่อสร้างร้างตรงนี้มียังมีบ่อน้ำตรงนี้ด้วยนะครับผม นะครับบนยอดเขามองลงไปก็มีบ่อน้ำแหล่งน้ำขนาดใหญ่ ผมคิดว่าแหล่งน้ำแหล่งนี้เนี่ยน่าจะเป็นแหล่งที่ เอ่อคนโบราณเขาใช้ดื่มใช้กินกันนะ แล้วก็ถัดไปฝั่งนู้นไฟป่ามาด้วยนะครับพี่ๆ ไฟป่ามาด้วยนะฝั่งนู้นอ่ะ แต่ฝั่งเนี้ยไฟป่ายังมาไม่ถึง เดี๋ยวคาดว่าอีกไม่กี่วันก็ ไฟป่าก็น่าจะมาถึงนะ อีกสักเดือนหนึ่งอ่ะ ดูจักรจันทร์ร้องเต็มเลย สถานที่ตรงนี้มันเป็นป่าลึกเลยนะครับพี่ๆลึกระดับหนึ่งเลยนะ โอ้ทุกคนครับผมบอกแล้วป่าแห่งนี้นี่อุดมสมบูรณ์มากๆเลย ผมเห็นเหมือนน่าจะเป็นนกเงือกนะพี่นะประมาณฝูงหนึ่งนะ โอ้โหอยู่กันเยอะมากแล้วก็ตัวเนี่ยแบบเบิ่มเทิ่มเลยนะครับพี่ๆนะที่พี่พี่เห็นไอ้ดำๆตรงภูเขานี้ไม่ใช่อะไรนะมันเป็นหมอกหมอกควันของไฟป่านะครับพี่ๆโอ้ตัวใหญ่สวยมากที่ป่าลึกจริงๆนะถึงจะได้เห็นอะไรแบบนี้นะครับผม นะผมอยู่จากข้างบนผมถ่ายวิวลงมานะอยู่บนยอดเอ่อยอดยอดเขานะครับผม นี่นะครับพี่เพื่อนๆครับตอนนี้ผมได้เดินทางมาถึงสถานที่ที่ผมบอกว่ามันเป็นเอ่อเมืองร้างในสมัยก่อนนะครับผม พี่ๆลองดูสถานที่ตรงนี้ มันมีตรงนี้เข้าไปหนึ่งรู นะหนึ่งรูสองรูสามรู สี่รู ห้ารูหกเจ็ดแปดรูอ่ะพี่ นะพี่พี่พี่เพื่อนๆคิดว่าเขาทำไว้เพื่ออะไรอ่ะ ผมคิดว่าอาจจะทำไว้เพื่อ อ่าบังคับทิศทางน้ำหรือเปล่า ทิศทางน้ำให้ไหลลงไปรวมกันตรงบ่อตรงไหนสักบ่อหนึ่งอะนะ เสียงไก่ป่าดังมากเลย ดังไป เหงื่อแตกหมดแล้วพี่นะ ตอนนี้เหงื่อแตกมากเลยอากาศร้อนอบอ้าวมากๆนะครับ แดงไปเดี๋ยวไปหยุดพักตรงต้นไม้ที่เราเคยเจอไอ้มัคคลีผลหน่อย นะผมไปดูคอมเมนต์นะพี่ๆเพื่อนๆก็บอกว่าไม่ใช่มัคคลีผลนะแต่สำหรับตัวผมอะผมคิดว่า ไอ้สิ่งที่ผมเจอบนต้นไม้เนี่ยมันคือมัคคลีผลนะครับ เนาะ แต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่ผมเจอเอ่อวันก่อนเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นมัคคลีผลนะ แดงไปไปนั่งพักเอ่อใต้ร่มไม้ก่อน
อ่ะจัน
อะไรนะ จักรจั่นตายแล้วแดงไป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  ต้นไม้ต้นนี้นี่โอ้โห น่าผูกคอตายมากพี่ ไม่ใช่นะ <laughs> ไม่ใช่ เมื่อผมพูดอะไรไปเนี่ยแต่ว่าผมดูแล้วแบบดูทรงแล้วแบบมันน่ากลัวพี่พี่ดูกิ่งก้านที่มันแผ่ขยายไปดิเนาะแล้วก็มันอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นางมงนางไม้อารักขาอยู่แน่นอนบนต้นไม้ต้นนี้นะครับ ต้นไม้มันลำต้นมันน่ากลัวมาก แดงนั่งพักนี้ก็ป้าไม่ไหวแล้ว ข้างบนไม่มีอะไรนะส่องดูหมดแล้วนะครับพี่พี่ โอเค แดงมันคิดถึงหมามั้งไหมสามตัว
คิดถึงครับ
ฮะ
คิดถึง
คิดถึงนะ ไปจับไก่ป่าให้ปลาสักตัวดิมันร้องขนาดนั้น ปลาหิวหิวไก่อะ จับได้ปะ โอ้ยร้อนมากครับพี่พี่ ไปเดี๋ยวเดินทางกันต่อแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดินกันมาเหงื่อท่วมเหงื่อแตกเลยนะพี่นะผมเนี่ยรู้สึกว่าเออจะไม่สบายนะครับ เนาะมันมันเจ็บคอพี่ เจ็บคอแล้วก็เสียงผมเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแล้ว เนาะก็สงสัยว่าคงจะต้องรีบเดินทางหน่อยแล้วแหละรีบพาเจ้าแดงเนี่ยไปถึงบ้านมัน เนาะพร้อมลุยไหมแดง
นี่ของป้า
ไม่พร้อม
ใช่
พร้อมเถอะเดี๋ยวพร้อมลุยกันพี่ นะผมสะดุดตาเจ้าสิ่งนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันคือห้องส้วมคือห้องน้ำหรือเปล่าครับพี่ๆครับ แล้วก็ไอ้ข้างในรูเนี่ยอาจจะมีสัตว์มีอะไรเข้าไปมุดอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวจะส่องดู เผื่อวันนี้ได้กินเนื้อตะกงตะกรวดหน่อย มีปะ ไม่มีอะไรเลย ฮะ
คุณด้วยป้า
เจออะไรแดง
เจอคุณ
ใช่ปะ
ใช่ป้า มีอะไร
ไอ้ที่ป้าเจอเมื่อวันก่อนปะ
ใช่ป้า
ใช่ไหมที่เราเจอกันเมื่อวันก่อน
ใช่ป้า
เดี๋ยวจะไปถ่ายวันนี้จะถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆดูกันใกล้ๆดิ ว่ามัคคลีผลนี่มันเป็นยังไง ลักษณะมันก็เหมือนคนนะครับพี่ๆโอ้โห นี่เป็นบุญตามากนะครับพี่ๆที่ได้เห็นนะครับผมนะของแบบนี้หาดูกันยากมากๆเลยนะครับโอ้โหพี่ แดง ลองขึ้นไปคุยกับเขาดิมึงเหมือนมึงจะไล่อายุไล่กับเขาเลยวะ อ่ะตัวพอๆกันเลยไหนลองขึ้นไปคุยกับเขาดิ ขึ้นทางไหนขึ้นทางนั้นเหรอ สวัสดีครับน้อง มัคคลีผล ใช่มัคคลีผลเปล่า ทำไมมาอยู่ตรงนี้คนเดียวอ่ะพ่อแม่ไปไหน ฮะพ่อแม่ไปไหน แดงมึงหันไปหันหน้ามาให้ป้าดูหน้าหน่อยดิป้าอยากเห็นหน้าวะ ลูกเต้าเหล่าใครวะเนี่ย
น่าจะป้า
<coughs> ป้าไม่สบายอ่ะ <coughs> อาการป้าแย่แล้ว <coughs> แต่คุยกับเขาดิว่าเขามาทำอะไร
มาทำเลยครับ ป้า
ฮะ
มีหมาด้วย
หมาอะไรอ่ะ
มันกอด
คืออะไรอ่ะ
หมา
หมา
ใช่ป้า
ไหนหมา
เนี่ย
เขาอุ้มหมาเหรอ
ใช่ป้า
มึงเข้าไปคุยเขาดิ ไหนไหนป้าไม่เห็นหมาเลยไหนไปเอาหมาให้ป้าดูดิ
ประมาณนะครับ
ไปใกล้ๆดิ มึงจับเขาให้หันหน้ามาหน่อยดิป้าจะดูหน้าหน่อย มีไอ้เมื่อกี้เหมือนผมเห็นหัวหมานะ
ประมาณนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่นะแป๊บหนึ่งนะ โอ้ แดงจับดีดีแดงจับดี โอ้โห เอาหมาขึ้นไปข้างบนทำไมวะ หมาตกลงมานี่เดี๋ยวเป็นเรื่องเลยนะ เอาเอาหมามาอยู่กับป้านี่มา มัคคลีผลอะไรอุ้มหมาวะเฮ้ย พิลึกชอบพิลึกน่าดูเลยพี่ โอ้ยพี่ลูกหมายังยังยังเด็กอยู่เลยนะยังไม่โตนะครับผม ลูกลูกหมาเพิ่งจะ วัยรุ่นต้นๆเองอะ แดงเอาเอามาให้ป้ามา โอ้ โอ้ แดงแดงแดงเอามาเอามา ค่อยๆลงค่อยๆลงจับดีๆ จับดีๆจับดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับดีๆเดี๋ยวมันตก
เอาป้า
ค่อยๆลงค่อยๆลง มันกลัวมันกลัว ดีๆดีๆดีๆเดี๋ยวกูว่าล่วงแม่งทั้งคนทั้งหมา จับดีๆจับดีๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม้ปะ
ป้า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคไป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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็นปลอดภัยแล้วหนูปลอดภัยแล้ว แดงลงมาลงมา
ป้า
อะไร
แล้วมันเอามาขึ้นไปทำไมป้า
กูไม่รู้ดิเดี๋ยวเราเสื้อผ้าเสื้อผ่อนไม่ใส่ด้วยพี่เอ้ย เห็นตูดไหม กางเกงนงกางเกงในไม่มีเลยอ่ะนั่งเศร้าเหงาเลยอ่ะ แต่คนผมไม่สนใจนะพี่นะผมสนใจหมานะครับผม อาจจะเป็นหมาของมันแหละที่มันเลี้ยงไว้นะพี่นะอาจจะเป็นหมาของเด็กคนนี้แหละ เนาะแต่ว่าทีนี้ผมไม่รู้ว่า ลูกเต้าเหล่าใครบ้านกออยู่ไหน ผมจะเอาหมานะพี่นะ ไอ้คนผมไม่เอาผมจะเอาหมา แดงถือกล้องให้ป้าหน่อยดิป้าจะเอาคน เอาอาหาร มีขนมอยู่นะ เดี๋ยวจะให้ลองให้ขนมมันกินนะ เอานี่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 ป้าให้นี่ โหกินไวมากพี่ ขนมมันกินคำเดียวเกลี้ยงเลยอ่ะ พี่พี่ดู แต่ป้าชอบหมาตัวนี้ป้าจะเอาหมาไป
เอาทำไมป้า
ไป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  อู้อู้ อู้อู้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่อย่ากัดอย่ากัด แดงถือกล้องให้ป้าดีดี พี่ครับผมจะ เอาหมาตัวนี้ไปนะจะ อันนี้อาจจะเป็นเจ้าของเจ้าของของมันนะครับพี่พี่แต่ว่าเราจะ ไม่สนใจนะครับผมเราจะเอาแค่หมานะ เดี๋ยวผมจะให้หมาตัวนี้นะครับพี่ๆร่วมเดินทางมากับผมนะ ก็ ไอ้ที่แก้ผ้าอยู่ข้างบนต้นไม้เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าอาจจะเป็นคนหรือว่าอาจจะเป็นมัคคลีผลนะพี่นะมันก็ออกได้หลายหน้านะแต่หมาตัวนี้ผมคิดว่ามันเป็นหมา ถ้ามันไม่ใช่แค่หมาบ้านมันก็เป็นหมาวิเศษอะนะผมคิดแบบนั้นนะพี่นะแล้ว เอ่อภารกิจของผมในการเดินทางทริปนี้ผมจะเลี้ยงดูมันจะพามันออกทริปกับผมด้วยจนจบภารกิจ นะหรือไม่แน่ก็ถ้าผมไม่ไหวจริงๆก็เดี๋ยวเอาไปฝากไว้บ้านไอ้แดงเลย นะให้ให้แดงเลี้ยงไว้เลย โอเคนะพี่นะเดี๋ยวเราพร้อมลุยกัน ไป อาจจะต้องใช้เวลาอีกสองคืนนะในการเดินทางอะ มันเดินได้ปะ ไม่ไม่ถ้าผมปล่อยมันลงอะมันจะกลัวมันจะวิ่งกลับไปหา ไอเด็กคนนั้นแดงถือกล้องให้ป้าดีๆสิเออ ดูที่มันจะตามเราปะ มันจะตามเราหรือมันจะกลับไปหา มันจะกลับไปหานี่หว่า มันมันไม่ตามเราแดงถือกล้องดีดี โอ้ โอเคมันไม่ตามเรามันจะกลับไปหาไอ้เด็กคนนั้น ดังนั้นไม่ได้พี่ผมจะต้องอุ้มมันไปให้ไกลกว่านี้ก่อน ไปให้ไกลกว่านี้ก่อนนะพี่นะแล้วก็ผมค่อยวางหมาลงนะหมามันจะได้ไม่ต้อง หมามันจะได้ไม่ต้องกลับไปดู ไอ้เจ้าของมันหรือเปล่านะครับผม ผมจะเอาหมาตัวนี้ร่วมเดินทางไปกับผม อ่ะกลับสู่เส้นทางดีกว่า เดี๋ยวเราเจอเส้นทางแล้วนะที่นู่น โอ้หนามเยอะว่ะเฮ้ย แดงทางนี้ไปไม่ได้เปลี่ยนทางไปออกทางนู้น ถึง ตรงนี้มันมีร่องอะไรบางอย่างนะครับพี่พี่แดงส่องไป โอ้โอ้ แดงถือกล้องดีๆมองกล้อง ปากเครียดแล้วเนี่ยปากเครียดแล้ว ไปตอนนี้เรากลับสู่เส้นทางหลักแล้วครับพี่พี่ นี่นะพี่นะตอนนี้เรากลับสู่เส้นทางหลักแล้วนะ เราจะต้องเดินตามเส้นทางตรงนี้ไป นะเดินไปให้สุดเลยนะพี่นะแล้วก็เราจะ เดินเดินเดินไปให้สุดเลยแล้วก็มันจะต้องลงเขาแล้วก็เราจะเข้าสู่เขตป่าดิบชื้นนะครับผม นะไป มันตามมามาดิ ไม่ต้องอุ้มมันไม่ต้องอุ้มมันปล่อยมันให้มันเดิน ให้มันเดิน ดูดิมันตามไหม ให้มันตามนะพี่ ผมดีใจจังเลยวันภารกิจรอบนี้มีหมามาเป็นเพื่อนนะ ตั้งแต่หมาผมไอ้เต้าหู้เสียไปนี่ ผมก็ไม่ได้เลี้ยงหมาอีกเลยนะ มาป่ะมันตามไหม
ตามพระ
ไปไปไปเอาแบกกระเป๋าให้ป้าไป พร้อมลุย เดี๋ยวหาชื่อตั้งให้มันดีกว่าตัวนี้ นี่เหมือนกับเราปล้นหมาเขาอะนะพี่นะ แต่ว่า ผมเนี่ยเป็นคนรักสัตว์ชอบหมาอยู่แล้วไง นะ มันมาอยู่กับผมน่าจะดีกว่าแล้วมันมีอุ้งเท้าด้วยมีถุงเท้าสี่ข้างด้วย จะตั้งชื่อให้มันดีกว่า นะโอเคก็หลังจากนี้ผมกับเจ้าแดงก็จะรีบเร่งสปีดเท้านะพี่นะรีบเดินทางกันนะครับ นะ อี พี นี้คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะพี่นะ อี พี หน้าเราจะ เอ่อเข้าสู่เขตป่าดิบชื้นกันแล้วนะครับผมผม นะผมมีปณิธานว่าจะ เอ่อทำอาหารไปให้เอ่อท่านพราหมณ์ด้วยนะครับผมแล้วรอบนี้ขอให้โชคดีขอให้ท่านพราหมณ์ยังอยู่ที่เดิมนะ แล้วพี่เนาะเดี๋ยวหมารอบนี้หมาตัวนี้ก็จะร่วมภารกิจกับเราเอ่อในการเดินทางอาจจะ สองถึงสาม วันนะมันก็จะร่วมทริปเดินทางกับเรานะถ้ามันเดินไม่ไหวเราก็ช่วยกันแบกมันนะพี่ เดี๋ยวโอเคเนาะพร้อมลุยกัน